มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบผ้าห่มกันหนาวนะครับพระราชทานให้กับผู้ประสบภัยหนาวที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ ที่ศาลาอเนกประสงค์นะครับภายในวัดสว่างอารมณ์ตำบลปากคาดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายวิลาส รุจิวัฒนพงศ์รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์ร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดบึงกาฬเชิญผ้าห่มกันหนาวพร้อมชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานจำนวน 2,500 ผืนนะครับไปมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬทั้ง 8 อำเภอผ่านตัวแทนราษฎรก็คือเป็นนายอำเภอนะครับของทุกอำเภอและก็ราษฎรในพื้นที่อำเภอปากคาดจำนวน 200 คนเพื่อช่วยบรรเทาความหนาวเย็นและเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตประจำวันโดยมีนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานและพระราชทานเลี้ยงอาหารเมนูข้าวเหนียวหมูทอดและน้ำดื่มแก่ราษฎรที่มาขอรับสิ่งของพระราชทานครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประสบนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอากาศหนาวในพื้นที่จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน 2,500 ผืนมามอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากผลกระทบของอากาศหนาวเย็นและมีขวัญกำลังใจอย่างความปลาบปลื้มปิติยินดีแก่ประชาชนพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวเป็นอย่างยิ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในความห่วงใยที่มีต่อประชาชนอย่างหาที่สุดมิได้
สำหรับจังหวัดบึงกาฬนะครับได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยอุณหภูมิวัดได้ 13 องศาเซลเซียสส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพขออภัยครับส่งผลกระทบต่อการดำรงชีพของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ตามริมแม่น้ำโขงและใกล้ภูเขามีอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นที่อื่นๆ 1-2 องศาเซลเซียสและในถิ่นทุรกันดารที่จะได้รับผลกระทบจากภัยหนาวก่อนพื้นที่อื่นครับ